โอ้โหอ้าวสวัสดีครับเอาเลยเลยนะเปลี่ยนท่ามนางคุยกับเชนกันเดียวอยู่ว่าว่าว่าคิดคิดแล้วต้องเอาไว้ต้องมาลึกที่เราทำเราต้องห้าเราต้องห้าได้ที่ว่ามันเกี่ยวกับโรงแรมบ้างอะอ่านี่ทอดมาจากห้องไหนตรงนี้
อันนี้ซื้อมาเปลี่ยนในห้องหนึ่งเก้าหนึ่งชุดครับ
ห้องไหนอะ อ๋อเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนนะเปลี่ยนแท่งหรือว่าเปลี่ยนคอมกันนะ
เปลี่ยนคอมครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ครับ
ตายตายนี่สร้างเอได้ตรงนี้
ซื้อจุดนี้มาตั้งทีนี้ก็เอาคอมมาเปลี่ยนให้
อ่าฮะ
ครับ
ไม่เปลี่ยนซะแล้วเหรอ
แกได้เลยครับแต่ว่าจะประกอบตอนนี้ครับ
อ่า โอ้โห
หนึ่ง
นี่ประกอบได้เป็นตัวตัวเลยนะไอ้นี่
ครับ
โอ้สุดยอดมากอะอืมโครงนี่ชายซื้อมาตัวอะไรเนี่ย
ห้าพันว่าบาทครับ
ห้าพันบาทเหรอ
ครับ
โอ้มันคงไม่เลยนะทำไมทำไมแดกข้างในมันคงไม่ไม่เยี่ยมเยี่ยมเลยเซ็ตไหมวันนี้ใช่
เซ็ตครับ
เซ็ตเหรอ
ครับ
พอดีมีแค่เอ่อ EU ต่ออีกองแต่ก็ไม่มีห้องไงอะโอ้โหเยี่ยมเลย
แต่ว่านู่นไอ้นู่นยังไม่ได้ยกลงดีกันดิยังไม่แน่ใจแต่ว่าจุดนี้จะไว้ได้วันนี้
ตีได้เหรอ ตีได้ไม่ยกลงสิตี
อ่าของเก่าอะครับ
อ๋อ
ครับ
อ่า
แต่ว่าผมจะประกอบจุดนี้ไว้ไว้เลยได้ตรงนี้ยกขึ้นครับ
อ่าได้เลยได้เลยบอกเชนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปทำ YouTube คนในโรงแรมดีกว่านะอ่าเอาเลยน้องไม่ฟื้ออ๋อพลาดเลยใช่แล้วว่าเปลี่ยนไปตวงเลยใช่ไหมเปลี่ยนไม่ตวง
ครับ
วันนี้ประกอบอีกตัวหนึง
ครับ
อ่าทำจนชำนาญแล้วว่าเนี่ยชีวิตเอ่อของเราคนโรงแรมนะทำได้สากตั้งสากกระเบือยันเรือรบนะงานไม้งานปูนงานเอ่อไฟฟ้างานทุกอย่างน้องชายบอกว่าทำหมดโอ้โอ้แต่ไม่เลยมันต้องใช้ถอทองแดงใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นถอยว่าเพจหนึ่งถอได้เนี่ยก็ว่า
ตัวอลูมิเนียมครับ
ถออลูมิเนียมนี้มันอยู่แค่เลยไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
อ่าฮะ
มันมันจะกัดนี่คือว่ากัดโบเวมันจะรั้วรั้วเร็ว มันใช้งานได้ไม่นาน
อ๋อ อ๋อโอเคผ่านเลยผ่านเลย เดี๋ยวพี่ไปรับไอ้ตัวเล็กก่อนกัน
ครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ข้อยัดเอาลงเอาลงเอ่อยูทูบนะเอาเยี่ยมมากเลยน้องชายเนี่ย.
ครับได้ครับได้